มาต่อกันเลยนะครับ ก็อัปเดตเรื่องของกระจกพับไฟฟ้า V5 นะครับคันนี้ก็เป็นรถลูกค้าที่นำรถมาทิ้งไว้ตั้งแต่เมื่อวานแล้วนะครับ คันนี้ก็เป็นรถต้นแบบนะครับ ต้นแบบในการขึ้น กระจกพับไฟฟ้า V5 ตัวนี้จะเป็น รุ่นเก่าๆนะฮะรุ่นแรกนะครับ ก็เอารถมาทิ้งไว้เพื่อเป็นต้นแบบนะครับในการทำฐานทำขา ซึ่งกระจกพับไฟฟ้า V5 ของ Forza 300 และ 350 เนี่ยนะครับมีการพัฒนามาอย่างต่อเนื่องนะครับจนกระทั่งเป็น V5 มีอะไรบ้างนะฮะเดี๋ยวเรามาดูนะครับ ตอนนี้ขาสมบูรณ์แล้วนะครับ ตัวนี้สามารถใช้มือพับเก็บได้นะครับ ไม่ต้องออกแรงเยอะเลยครับ ใช้มือพับเก็บได้ ใช้ไฟฟ้าพับเก็บได้นะครับ ไม่ต้องออกแรงเยอะ เราจะสังเกตเห็นว่านะครับ การลงร่องลงรอยเนี่ยจะเหมือนเดิมนะครับ มันจะไม่เหมือนรุ่นเก่าๆแล้วแต่นะฮะโยกไปย้ายมาอะไรเงี้ยแต่ก็มีบ้างนะครับ จริงๆแล้วจะต้องลอยมานิดนึงนะครับ ไม่ให้มันติดถ้าติดปุ๊บมันจะหนืดนะครับ คราวนี้เรื่องของ ขากระจกมีการอัปเกรดอะไรบ้างนะครับ เดี๋ยวเรามาชมกันครับ ฝั่งนี้นะฮะอันนี้คือการอัปเดตนะครับ เราจะไม่เห็นเสาแล้วเสาค้ำเห็นไหมครับ หมุนไปก็จะชนนะครับ หมุนไปแล้วก็จะชนอย่างนี้นะครับ แล้วก็เรื่องของกล่อง control ที่มีการ modify ใหม่อัปเกรดใหม่เช่นเดียวกันนะครับ เดี๋ยวรอติดตามชมตอนเสร็จนะครับ ว่าการใช้งานเป็นอย่างไรนะครับ โอเคครับ มาต่อกันเลยครับตัวนี้ก็จะเป็น Forza 300 นะครับ ตัวนี้ก็จะเป็นเวอร์ชั่น V5 แล้วกระจกพับไฟฟ้า ตอนนี้ลูกค้าเอานำรถมาทิ้งไว้ตั้งแต่เมื่อวานนะครับ เป็นรถทดลองในการทำกระจกพับไฟฟ้า V5 นะครับ อัปเดตใหม่หมดเลย อันนี้เดี๋ยวอยากให้ลูกค้าเปิดปิดปกติเลยครับ เปิดใช้งานสวิตช์พับเข้าพับออกเลยครับ พับเข้าพับออกก่อน กดปุ่มครับคลายออก แล้วก็ปิดสวิตช์กุญแจครับ นะครับ กระจกเขาก็จะมีการพับแบบออโต้แล้วกระจกเขาจะทำงาน คราวนี้ ผมก็จะให้ลูกค้าเนี่ยนะครับเขาง้างเลยครับ ไม่ต้องกลัวมันหักหรอกครับ พับเข้าเลยครับ รู้สึกเป็นไงบ้างครับ
Smooth ดีครับนุ่ม
ดีกว่าเดิมเยอะไหม
ดีดีกว่าเดิมเยอะเลยครับ
ทุกอย่าง
ทุกอย่าง
นะ
smooth ขึ้นดูแล้วมันไม่แข็งแข็งฝืดๆนุ่มครับ
นุ่มเลยนะฮะ ออกแรงเยอะไหมฮะ
ออกแรงไม่เยอะครับ
ไม่เยอะนะครับ
ครับ
โอเคเนี่ยฮะ ก็จริงๆแล้วรถคันนี้ค่อนข้างจะละเอียดจริงๆ ต้องย้ำเลยนะ เนื่องจากว่าอะไรนิดอะไรหน่อยไม่ได้นะครับนะฮะ ตรงนี้นะครับเราจะสังเกตเห็นว่าเนี่ยขอบสนิทหมดเลยทุกตัวนะครับ ถ้าเป็นรุ่นเก่าๆเนี่ยโด่งบ้างชี้บ้างอะไรบ้างนะฮะ แต่ไม่ต้องกลัวนะฮะ อันนี้เรียบร้อยแล้วทุกอย่างนะครับ การใช้งานก็ปกติเหมือนเดิมนะครับ ตัวนี้จะเป็น V5 นะครับ ก็เสร็จสมบูรณ์แล้วนะครับ เดี๋ยวส่งงานให้กับลูกค้าเอาไปใช้แล้วก็ทดลองนะครับสำหรับลูกค้านะครับ ก็ ต้นเดือนมีนานะครับ พร้อมทำได้เลยครับ ตอนนี้ก็พยายามเก็บทุกอย่างให้เรียบร้อยนะครับ โอเคครับ